และนี่ก็คือสิ่งที่ทุกท่านรอคอยรอยคอนะครับผมเนื่องจากว่าน่าจะเริ่มมีการอัพ patch เร็วๆนี้แล้วนะครับใน patch 1.1 1.2 หรือ 1.3 ก็แล้วแต่นะครับผมมันจะมีตัวละครแบบเก่งๆเนี่ยตาม patch มาเรื่อยๆนะครับใครที่ดองตั๋วกาชาไว้ในวันนี้เนี่ยเก็บไว้ให้ดีเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวตัวละครออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้เปิดกันรัวๆเลยนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะมาแนะนำเรื่องของตัวละครใน patch ต่อๆไปเนี่ยว่ามันมีตัวไหนที่เราควรเปิดบ้างแล้วก็ทีมไหนที่เรามีทีมที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยมันเอาตัวเนี้ยสอดแทรกเข้าไปในทีมของเราได้บ้างนะครับก่อนมาชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือกับทางร้าน Easy Card นะฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ เรามาดูในส่วนของตัวละครตัวแรกก่อนเลยแล้วกันครับไล่ไปตั้งแต่ patch 1.1 ถึง 1.2 นะ 1.3 เนี่ยผมยังไม่พูดถึงเลยกันนะครับเพราะว่ามันน่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยเอาในเรื่องของตัว meta top ของในแต่ละ patch ไปก่อนแล้วกันเริ่มจากตัวแรกนะครับผมก็คือเมราเนียนั่นเองนะของ patch 1.1 นะครับจะเป็นตัวละครที่โดดเด่นไปในด้านของ ulti เดี่ยวนะและจะต้องเน้นผสมการ์ดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าให้เห็นภาพเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับโซเนโตที่ผสมการ์ด2ดาวแล้วจะทำให้ศัตรูเนี่ยเสีย turn การตีไปใช่ไหมแต่ว่าทางเมลาเนียเนี่ยก็จะเป็นการผสมการ์ดเพื่อลดเกรดแทนอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เนี่ย skill หมู่ยังสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้จะมีในเรื่องของการเก่งแบบ late game นะแอบเล่นยากอยู่นิดนึงถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยจัดได้เลยครับพวกสาย content ยากๆต่อไปตัวที่2นะครับก็คือพิกเลตหรือว่าน้อนหมาของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับน้อนหมาเนี่ยจะเป็นสาย sup DPS แบบเฉยๆเลยนะส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวเนี้ยรู้สึกว่าน่ารักและก็น่าเล่นมากก็จริงนะครับผมแต่เล่นยากอยู่พอสมควรเหมือนกันตัวละครเนี่ยเงื่อนไขเยอะมากๆเลยนะครับยังดีเลยเนี่ยก็จะมีแค่ skill ulti ที่จะเป็นการ buff ให้ทั้งทีมนะครับ 30% เป็นการ buff damage นะก็ถือว่ามีดีอยู่ประมาณนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครที่เล่นเป็นแล้วเราแบบเก่งในเรื่องของตัวละครเงื่อนไขอยู่แล้วใช้สมองนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยน่าจะไปต่อได้นะครับต่อไปเนี่ยผมจะข้ามไปถึงใน patch 1.2 แล้วกันที่จะเน้นก็คือในเรื่องของ 6 ดาวนะพวก 5 ดาว 3 ดาวเนี่ยคุณผู้ชมก็ลองไปหาแล้วก็ลองเล่นกันดูเองก็ได้นะครับแต่ว่าที่เขาเน้นๆกันแล้วก็ชอบใช้เนี่ยก็จะเป็น 6 ดาวเนาะต่อไปเป็น 1.2 แล้วนะครับผม 1.2 นี่ตัวนี้คือ the best ของ the best เลยนะ Tooth Fairy นะครับผมนี่คือตัวที่รอคอยใน patch 1.2 เลยสำหรับ Tooth Fairy นะเก่งทั้ง heal แล้วก็ damage เลยนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นตัว support heal ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีโอกาสติด critical แทบจะทั้งหมดของตัวเกมเลยนะโหถือว่าตึงมากๆเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ heal แรงมากด้วย damage ก็แรงด้วยนะครับแรงในแบบของสาย heal ของมันนั่นแหละอีกข้อหนึ่งเลยคือเรื่องของคนที่จะเล่นตัวนี้จำเป็นต้องทำ Insight นะครับให้ถึง tier 3ด้วยนะเพื่อที่จะเอาในส่วนของ debuff ถ้าเกิดให้ตัวละคร Tooth Fairy เข้า turn ไปเมื่อไหร่เนี่ยพี่แกก็จะเสก debuff ลดคีให้ทันทีเลยครับแล้วโดนศัตรูทุกตัวด้วยนะแถมฮิวเลือดเนี่ยก็เพิ่มมาให้อีก 10% ทั้งทีมด้วยพูดถึงเรื่อง skill กันบ้างดีกว่าจะมีในส่วนของ debuff ที่ทำ damage ด้วยนะครับแล้วลดการคีลงเนี่ยประมาณ 15% และ skill heal เนี่ยถ้าสมมุติ heal ไปถึงขั้น 3 แล้วนะครับจะเป็นการ heal ทั้งทีม 20% ของ damage ที่เราทำได้นะแล้วมีโอกาส cri ถึง 30% เอาง่ายๆเลยครับตัวเนี้ย cri ออกง่ายมากๆถ้าคุณผู้ชมชอบเล่นแบบพวก heal แล้วมีติด cri ด้วยเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากเลยแต่ขอแนะนำนะครับต้องอัพในเรื่องของ Insight มันด้วยสุดท้ายนะครับที่จะแนะนำเนี่ยใน patch 1.2 ก็จะเป็นตัวนี้เท่านั้นแหละไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ Poison Bird หรือที่เรารู้จักกันในนามของพวกที่สายเล่นพิษต่างๆเนี่ยน่าจะพอชอบตัวนี้นะครับก็คือ Changeling นั่นเองเอาใจสายพิษแบบสุดๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับในทุกๆ3 turn เนี่ยนางจะเสกพิษใส่ศัตรูและทำ damage 20% ถ้าตัวนี้เนี่ยมี Insight ถึง 3 นะครับผมศัตรูตัวไหนไม่ติดพิษเนี่ยนางก็จะแปะให้อันนี้แจกให้แล้วกันนะให้มันติดไปด้วยนะครับแล้วตัวพิษเนี่ยก็จะ stack ได้เรื่อยๆแล้วยิ่ง stack เรื่อยๆมันยิ่งเยอะมากขึ้นก็ยิ่งแรงมากขึ้นด้วยใครมีโซเทบี้เนี่ยเฉิดฉายแน่นอนของมันต้องมีคู่กันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห patch 1.2 นี่ถ้าผมเปลี่ยนไปเล่นพิษเนี่ยทันไหมวะเนี่ยอาจจะต้องได้ลองเล่นสักหลายๆตัวดูนะครับเผื่อเราจะชอบก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยคือของในการปั้นตัวนั่นแหละอาจจะหายากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเล่นให้ดีๆแล้วมั่นใจว่าทีมของเราเนี่ยจะไปต่อได้ไกลนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ